เหม็นอะไรอะกลิ่นแพะแกะเหรอ กลิ่นอะไรวะเนี่ย น้ำเน่าเหรอ ฮอตโต้ราเมนพ่อ ฮอตโต้ราเมน มีคนเข้ามายัง
แต่เข้ามาดู อะไร
สวัสดีค่ะ
เกิดอะไร โต๊ะมันเอียงหรือยังไงมันเอียงเนาะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับแม่ผึ้งนะคะ วันนี้เนี่ยแม่ผึ้งนะคะออกมาเอ่อข้างนอกค่ะนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นลานนินจาพาร์คค่ะนะคะ พาน้องพามาเดินเล่นค่ะนะคะ ใครเข้ามาแล้วเนี่ยฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ โอ้สวัสดีค่ะน้องนโม สวัสดีค่ะ แล้วเราเราพูดเขาจะได้ยินเราไหม อ๋อได้ยินปกติใช่ไหมเพราะไมค์หรือว่าไง
ไม่ใช่
อ๋อเพราะไมค์สวัสดีครับนโมสบายดีหรือเปล่าครับ <laughs> น้องนโมมาอย่างไวเลย สวัสดีค่ะ สบายดีหรือเปล่าลูก โอ้โห ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะเหมือนแม่เพิ่งมีงานเยอะนิดหน่อยนะคะ แล้วก็น้องพาวสอบด้วยนะคะ ก็เลยไม่ได้ค่อยได้ไลฟ์สดเลยนะคะ วันนี้เนี่ยอ๋อโอเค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  ไม่สะดวก สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วเนี่ย ฝากกดถูกใจนะคะ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ อ่า เข้ามาแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้นะลูกนะ โอ้โห มีเสียงแกะร้องด้วย
แม่นั่งหันหน้านี้ไหมหลังหน้านี้สวยมากเลย
ตรงไหนปะปะ อ๋อ ให้แม่ไปนั่งตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ได้
นะ
อ่าฮะได้อยู่ได้อยู่
อ่าโอเคนั่งเลย ไปนั่งเด็กเดี๋ยวพ่อเติมให้
โอ้โหเวลายืนแล้วผอมเวลานั่งแล้วอ้วนไง
อ่ายืนไหม
<laughs> ไม่ต้องหรอกนั่งก็ได้ <laughs>
ยกไม่ใช่
โอ้โห สวัสดีค่ะนโมว่าไงเนี่ย สบายดี อ๋อจ้า น้องมาบอกว่า สบายดีครับแม่ผึ้งจ้า โรงเรียนปิดเทอมยังลูก โรงเรียนปิดเทอมหรือยังคะ โรงเรียนปิดเทอมกันหรือยังก็ไม่รู้เด็กๆ แต่น่าจะปิดแล้วมั้งนี่มันมีนาแล้วอะลูก อ่า ได้อยู่สวย จ้า เข้ามาแล้วก็ว่าเข้ามาทักทาย มาคุยกันก่อนได้นะคะ โอ้โห อ๋ออะโรงเรียนยังไม่ปิดเทอมอีกเหรอ โอ้โห ทำไมโรงเรียนแถวแถว สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เจ็ดท่านที่เข้ามารับชมตอนนี้นะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับแม่ผึ้งจ้านะคะ วันนี้แม่ผึ้งพามาไลฟ์สดนอกสถานที่นะคะ โอ้โห ตายแล้ว น้องของน้องนโมนี่ปิดเทอมช้ามากๆเลยนะคะเนี่ย โอ้โห แถวๆนี้แม่เพิ่งเห็นเขาปิด เอาไหม แม่เพิ่งเห็นเขาปิดกันหมดแล้ว ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดถูกใจ อุ้ยโทรศัพท์จะคว่ำไหมอะ ลมแรงมากเลยอะ ฝากพี่ เอ่อ ฝากกด อ่า ใส่แว่นแล้วจ้า ผมปิดสิ้นเดือนครับ โอ้โห นานมากๆเลย โอ้โห สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้อง หนูขอโทษที่หนูด่า ว่านะคะ อะ
ไม่บอก
สวัสดีค่ะ
ไอ้แม่ผึ้ง
ฮะ
เขาด่าเขาด่าพิมพ์มาด่า
เหรอ
ไอ้แม่ผึ้งทำไมไม่ไลฟ์วะอะไรเงี้ย
อ๋อ แม่ผึ้งไม่ค่อยสบายลูกนะคะ แล้วก็น้องพาวสอบด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อ แม่ผึ้งไม่ค่อยสบายลูก แล้วก็น้องพาวสอบด้วยนะคะ ก็เลยไม่ ไม่ค่อยได้ ได้ค่อยได้ไลฟ์สดนะคะ แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว น้องนโมบอกว่า ยี่สิบ นี้โรงเรียนผมจะไปดูหนังครับ ว้าว เยี่ยมมากเลยค่ะ ไปดูหนังเรื่องอะไรลูก โรงเรียนพาไปดูหนังเลยเหรอคะ หรือว่าเป็นการจัดทัศนศึกษาของโรงเรียนคะเด็กๆ โอ้โห โรงเรียนนี้ดีมากๆเลยนะคะเนี่ย พาน้องๆไปดูหนังด้วย อ่า สวัสดีค่ะ น้องตองบอกว่าหนูไปเที่ยวกับเพื่อนๆค่ะ โอ้โห เยี่ยมเลยนะคะ ปิดเทอมนี้เนี่ย เด็กๆมี เอ่อ จะมีจะไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ พิมพ์เข้ามาเล่าให้แม่ผึ้งฟังบ้างนะคะ โอ้โห น้ำโมบอกว่าจะไปดูหนังเรื่องพี่นาคสี่ โอ้โห เยี่ยมเลยพี่นาคสี่ อุ๊ย เดี๋ยวนี้มันมีถึงแม่นาค พี่นาคสี่เลยเหรอเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเหมือนไหม <laughs> ไม่ได้ดูนะ
เหร ตอนนี้นะคะแม่ผึ้งอยู่ที่ลานเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยนินจาพาร์คนะคะนินจาพาร์คก็อ๋อน้องตองบอกไปทัศนศึกษานะคะ เป็นร้านอาหารนะคะแล้วก็จะเป็นมุมสวนสาธารณะนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบร่มรื่นเย็นสบายค่ะ
ไม่เดินนะ
ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆไปเดินเล่นกันไหมอ่าช่วงนี้
แม่เดินไว้เดี๋ยวพ่อจะเข้าเรื่องนะ
อ่าช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยค่ะนะคะอ่ะเอานี่ถือไว้นะคะ อ่า อ่ามา ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะทุกคน อย่าลืมดูแลสุขภาพนะดื่มน้ำเยอะๆนะคะเด็กๆโอ้โห
เห็นไหม
น้องตองบอกว่าไปทัศนศึกษาส่วนนโมก็จะไปดูเรื่องพี่นาคสี่โอ้เยี่ยมเลย ว้าวเดี๋ยวแม่ผึ้งจะพาไปดูบรรยากาศนะคะ ว้าว ฮะ พอใส่แว่นแล้วก็เดินไม่ได้ <laughs> พอนั่งอ่านแล้วก็
อ่ะไม่เก็บนะ ไม่เป็นไรหรอกคุยกับเด็กไปได้
พอนั่งอ่านแล้วก็ เหงา นี่เดี๋ยวแม่ผึ้งพาไปดูบรรยากาศสวยๆนะคะ ว้าวมีคนขี่จักรยานด้วย นี่เลยค่ะทุกคน อ่า นี่ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาตอนนี้นะคะตอนนี้แม่ผึ้งพาดูบรรยากาศนะคะ ที่นินจาพาร์คค่ะนะคะเป็นร้านอาหารเป็นร้านอาหารแล้วก็เป็นสวนสาธารณะสไตล์ญี่ปุ่นค่ะทุกคนนะคะ ใครผ่านเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะแวะเข้ามาทักทายกันได้นะคะ บรรยากาศร่มรื่นดีค่ะแต่กลางวันก็แอบร้อนนิดนึงนะคะแต่ถ้าเป็นช่วงกลางคืนเนี่ยลมพัดเย็นดีค่ะ โอ้ มีมุม สวนสาธารณะให้เด็กเล่นนะคะมีมุมเอ่อสวนสาธารณะนี่นี่เดี๋ยวแม่ผึ้งเปิดให้ดูลูก นี่เลย สวย อ่า พ่อค่ะเอาแว่นมาดีกว่าค่ะ มาลืมแว่นหน่อยดีกว่าเพราะว่าจะได้อ่าน บรรยากาศดีค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ อุ้ย
เดินใกล้ๆทางนี้ก็ได้
อ่านโมโรงเรียนผมไปดูที่ห้างโอ้โหเยี่ยมเลยน้องตองอ้าวอยู่โรงเรียนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยสงสัยจะอยู่โรงเรียนเดียวกันนะไปดูที่ห้างเหมือนกันเลยพี่บูลค่ะน้องตองจังหวัดอุบลราชธานีโอ้โห เอฟ ซี สวัสดี เอฟ ซี จากจังหวัดอุบลราชธานีนะคะสวัสดีทุกๆคนเลยนี่เลยจ้าวันนี้แม่พึ่งพามา <laughs> พ่อยาคิดถึงพี่พาวไหมพี่พาวไปไหนเอ่ย
พี่พาว
พี่พาวมานี่หน่อยเร็วอ้าวมาเร็วสวัสดี เอฟ ซี หน่อย
สวัสดีค่ะ
<laughs> เร็วอ่ะเรียกเรียก เอฟ ซี มาเร็วๆ
เอฟ ซี มาเร็วๆนะคะ
อืมวันนี้น้องพาวสนุกไหมลูก
สนุกค่ะเดี๋ยว
น้องพาวเขาผมงอกแล้วค่ะทุกคน
ไม่ได้ผมงอก มันคืออะไรสักอย่างหนึ่ง
hairpiece ลูกเขาเรียก hairpiece
อ๋อ โอเค
<laughs>
ไปต่อได้ปะ
ลมเย็นดีจังเลยอ๋อที่ห้างเซ็นทรัลโอ้โหน้องตองบอกแม่พึ่งอยู่จังหวัดอะไรเหรอคะอ้าวตอบน้องตอง
สมุทรสาครค่ะ
อ่าแม่พึ่งกับน้องพาวอยู่จังหวัดสมุทรสาครนะคะส่วนน้องนโมบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวโรงเรียนจะพาไปดูหนังเรื่องพี่นาคสี่นะคะไปดูที่ห้างเซ็นทรัลด้วยโอ้โหหนูก็ไปดูที่เซ็นทรัลค่ะเอ๊ะสงสัยจะอยู่โรงเรียนเดียวกันหรือเปล่าจ๊ะลูกน่าจะอยู่โรงเรียนเดียวกันนะไปดูเซ็นทรัลเหมือนกันเลยเนาะใช่ไหม
ใช่
โอ้โหสวัสดี เอฟ ซี จ้าโอ้โหน้องนโมน้องตองขอบคุณมากเลยนะคะแวะเข้ามาทักทายในวันนี้นะคะมาอยู่เป็นเพื่อนแม่พึ่งและน้องพาวนะโอ้เข้ามาแล้วก็นี่ดูบรรยากาศสวยๆของที่จังหวัดสมุทรสาครกระทุ่มแบนจ้าสวัสดี
ได้
เอฟ ซี ทั้งสิบท่านนะคะที่เข้ามาตอนนี้นะคะตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับน้องพาวและแม่พึ่งจ้ะเป็นการไลฟ์สดนะคะนอกสถานที่นะวันนี้นะคะแม่พึ่งอยู่ที่นินจาพาร์คค่ะเป็นร้านแล้วก็เป็นสวนสาธารณะเป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะคะ
ต้องไปไกลนะ
น้องตองบอกว่าไม่ค่ะไม่ได้อยู่โรงเรียนเดียวกัน <laughs> เอาเหรอโอเคมโนไปเองแสดงว่าแม่พึ่งมโนไปเองนึกว่าน้องตองกับน้ำโมอยู่โรงเรียนเดียวกันเพราะว่าเขาจะไปดูหนังที่เซ็นทรัลเหมือนกัน
อะไรอ่ะ
อ๋อของเอ่อของงานประดิษฐ์ไง
เอาเอา
งานประดิษฐ์งานประดิษฐ์สวัสดี เอฟ ซี ทั้งหกท่านค่ะตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับน้องพาวและแม่พึ่งนะคะ
ไปเล่นปะ จะไปเล่นปะไปไปวิ่งไป
จะไปเล่นอีกเหรออยากไปเล่นอีกปะ
ไปเอาปิดปิดอ่าอยากไปครับรูดซิปก่อน
เขาจะดู F เขาจะมาคุยกับ เอฟ ซี เอฟ ซี เข้ามาสิบคนแล้ว
เอาซิอะไรซื้ออะไรมาใหม่อยากโชว์เนี่ยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องพาวจะมีอะไรมาโชว์นะ
เออ
โอ้โห
ว้าย
น้องตอง หนู อยู่ป สี่โรงเรียนบ้านหนองแสงเจริญพัฒนาค่ะโอ้อยู่ป สี่เหมือนน้องพาวเลยน้องพาวก็อยู่ปอะไรคะป สี่เหมือนกันจ้ะ
ใกล้จะขึ้นป สี่แล้วนะคะ
เออเออใช่ใช่ แต่หนูไปแล้วค่ะอ๋อได้จ้ะลูกค่ะ
ไปพาไปเล่นไปไปเล่น
อ่ะ ไปเล่นอีกเหรอ
แต่เขาอยากเดินเล่นเดินเล่น
อยากเดินเล่นเหรอลูก
ไม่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 
หาอยู่เห็นไหมเดินสว่างสว่าง
เขาอยากจะคุยอ่ะอ่ะไปนี่ไปคุยตรงนู้นดีกว่าที่มันเป็นกระดิ่งดีกว่าสวยดี โอ้เดี๋ยวต้องถอดแว่นก่อนเวเวเวลาเดินต้องถอดแว่นนะคะทุกคนแม่พึ่งยังไม่ชินไม่เป็นไรถือไว้ก่อน
มันกระดิ่งไหนกระดิ่งไหน
กระดิ่งตรงสวยๆที่ไปถ่ายรูปเมื่อกี้ไงเออ
ครับนี่พาวนี่พาว
นี่เดี๋ยวแม่พาแม่พึ่งพาไปดูบรรยากาศสวยๆตรงนี้จ้ะลูก
นายก็เป็น
ระวังเดินนี่จ้าเข้ามาแล้วนะคะ
ห้า
เอฟ ซี ทั้งเก้าท่านเข้ามาแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวแม่พึ่งจะพาไปดูกระดิ่งสวยมากเลย นี่เดินมาทางนี้ลูกอันนี้จะเป็น มุมสวนสาธารณะที่เขาจัดไว้ให้ลูกค้านะคะ นี่เลย ว้าว มาแล้วจ้าทุกคน เห็นไหมเอ่ย ว้าว
เสียงดังไปหมดเลย
เสียงเพราะดิ
ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินเสียงไหมคะทุกคน อ่ะมุมนี้ได้มุมนี้ได้
รำคาญดิ
โอ้โห
นี่ก็จะมีเขียนด้วยนะ ความอะไรอะความฝันที่อยากได้เป็นจริงทุกอย่าง
มีเขียน หนูไปตอน
เล็บทอสครับ
หนึ่งมีนาค่ะอ๋อจะไปวันที่หนึ่งมีนาหนูไปตอนที่หนึ่ง
ขอให้สอบ สวกได้
อ๋อหมายถึงว่าน้องตองบอกว่าหนูไปดูตอนวันที่หนึ่งมีนามาแล้วน้องตองจะขึ้นป ห้าแล้วค่ะโอ้โหเก่งจังเลยลูกจะขึ้นป ห้าแล้ว
ขอ ขอให้ได้หมาบ็อกเซอร์
น้ำโมแล้วน้ำโมไปดูหนังวันที่เท่าไหร่อะลูก โอเค
แล้วใครจะเลี้ยง
ไม่ไม่ไม่เอาอะไรดี
นี่เลยบรรยากาศสวยๆนะคะทุกค
เสื้อปลอมๆได้
ขอให้ได้ตุ๊กตา
น โอ้โห ว้าว สวัสดี เอฟ ซี ทั้งสิบท่านที่เข้ามาตอนนี้ค่ะ
ตามนะ
อ๋อน้ำโมจะไปวันที่ยี่สิบแต่ของน้องตองเขาไปมาแล้วไปที่เซ็นทรัลเหมือนกันเด็กๆเป็นกิจกรรมนะคะในช่วงปิดเทอมของเด็กๆนะ
ดีอ่ะไม่มีเลย ตามมา นี้ มีเห็นทางนี้
ว้าวไปดูปลาไปดูปลาตรงนั้นนะตรงปลาก็สวยนะ ตรงนี้ไม่ใช่เหรอปลา เดี๋ยวแม่พึ่งพาไปดูมุมสวยๆนะลูกนะ
ปวดเพราะมันปวดไม่ได้ปวด
ว้าว สวัสดี เอฟ ซี ค่ะ ทั้งสิบท่านนะคะ วันนี้แม่เพิ่งพามาดูปลาญี่ปุ่น <laughs> ปลาอะไรเนี่ย
ปลาปลาตากแห้ง
อ๋อ ปลาตากแห้ง <laughs> ไม่ใช่ปลาตาเดียวใช่ไหม
ปลาสองปลา
อ๋อ ปลาสองตา <laughs>
เดี๋ยวทานแห้งแล้ว อ๋อ ซื้อกลับบ้านหมดครับ
อ๋อ น้องตองบอกว่าหนูอยากเป็นเพื่อนกับน้องพาวค่ะ ได้เลยค่ะ เราก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วค่ะนะคะ ฝากดู เอ่อ ฝากติดตามช่อง ฝากดูคลิปนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยจ้านะคะ จะได้เป็นเพื่อนกัน น้องตองบอกว่าไปเขื่อนสิรินธรค่ะ วู้ ไปมาเหมือนน้องพาวเลย น้องพาวไปเขื่อนสิริน เอ๊ะ เราไปวันนั้นเขื่อนสิรินธรไหม
เดือดสิริกิติ์ไม่ใช่
อ๋อ เราไปเขื่อนไม่ใช่ เราไปเขื่อนศรีนครินทร์ อันนี้ก็เหมือนกัน
เออเสือเสือ
เออ ไปเขื่อนศรีนครินทร์ ใช่ใช่ แต่เรายังไม่ได้ เรายังไม่ได้อัด เรายังไม่ได้ปล่อย
ฟังไม่ตัดใช่
ได้ใช่ เมื่อไม่กี่วันมานี้แม่ผึ้งก็ไปเขื่อนศรีนครินทร์มาค่ะลูก เดี๋ยวยังไงฝากดูคลิปด้วยนะคะ ตอนนี้พ่อยากำลังตัดต่ออยู่นะลูกนะ ว้าว เห็นไหมปลาลอยเต็มท้องฟ้าเลย ว้าว และไปสกายวอล์คค่ะ ว้าว เออ วันนั้นเราไม่ได้ไปสกายวอล์กเลยเนอะ
มันร้อน
อ๋อ มันร้อน วอล์กไม่ไหว
บอกไม่ไหวแค่นี้ก็จะเละละ
เออ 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 โอเค โอ้โห สวย
ไหวไหมมาช่วย
นี่นี่ร้านเนี้ยพ่อที่มันเป็นเส้นๆน่ากินเชียว พ่อเห็นเมนูเขายัง
แล้ว
เอาเหรอ เคยไปมาแล้วเหรอ อ่ะ อ่ะ น้องพาวเข้า เอาเข้ากล้องหน่อยเร็ว อ่า น้องตองบอกว่าอยากเป็นเพื่อนกับน้องพาว สวัสดีน้องเอ ทักทายพี่ตองหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ
เอ อ อยู่เขาจะขึ้นปห้าแล้ว แสดงว่าเขาเกิดก่อนน้องพาวปีหนึ่งก็ต้องเป็นพี่นะคะ
จ้ะ
และวัด ภูพร้าวค่ะ โอ้โห ไปหลายที่เลย ไปเขื่อนศรีนครินทร์ แล้วก็ไปเขื่อน เคยไปจังหวัดอุบลราชธานี โอ้โห เยี่ยมเลย อ่ะไป แล้วเราเดินไปเรื่อยๆนะลูกนะ
เดี๋ยวเรากลับไปแล้วนะ
อ่ะไป อ่ะ เอาแว่นไป อ่ะ โอเค อ่ะ ไปลูกไป อ่า เดี๋ยวแม่พึ่งพาดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงทางออกเลยนะ เว้ย
โอ้ย
อ่า นั่นไงก็ เฮ้ย เหมือนรูปปั้นไอ้นี่เลยอะพาว กกต
อย่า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 ค่ะ
อันนี้มาชิบะ
รูปปั้นใหม่ชิบะจ้าทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ฮะอ่าหมาชิบะหมาชิบะ โอ้
บายบายบาย
เอาตามมาตามมา ไม่ใช่สปาร์ค
อันนี้
เนี่ยพ่อเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยนึกวันหลังเรามากินตรงนี้บ้างไหม
เออเนี่ย
มาดูดิ เจอของเด็ด
โอ้น่ากินน่ากินชาไม่พาไหวไหม
ไม่ไม่ไม่
นี่ เนี่ย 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 นี่
พาถือแว่นให้พ่อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพยายามพยายามเสร็จ
มีเย็น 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 ราเมนเย็นมะนาว ราเมนเย็นมะนาวสด ข้าวหน้ากุ้งเทมปุระ วันหลังมาร้านนี้มั่งไหม ปูอัดทาราบะย่าง ว้าว
เกี๊ยวซ่าไก่ทอดนาโกย่า
โอ้ โห เยี่ยมเลย โอเค
เยี่ยมไปเลย
กลับเลยไหม ทุกคนคะ วันนี้นะ แม่ผึ้งมาทักทายนะคะ แป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวไว้วันหลังนะคะ แม่มีเวลาว่างๆ เดี๋ยวแม่ผึ้งเนี่ยจะเข้าไลฟ์ตอนเย็น แล้วก็เราค่อยแวะมาคุยกันอีกนะคะ ขอบคุณน้องตอง ขอบคุณน้องนโมค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ ที่แวะเข้ามาทักทายวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ฝากติดตามคลิปด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย